ของหนูก็เหมือนเพื่อนนะคะใช้ความเป็นแบบมีอะไรก็คุยกัน ตลอดเวลามันก็ต้องยอมรับว่ามันก็ไม่ได้มีเรื่องที่แบบ happy ในทุกวัน ทะเลาะกันเบื่อขี้หน้ากันก็หันหลังกันใส่กันแป๊บนึง
อ้าวจริงเหรอ
<laughs> แล้วค่อยแบบค่อยอารมณ์ดีๆทั้งคู่เนาะแล้วค่อยมาคุยกันใหม่ ของหนูก็เหมือนเพื่อนนะคะใช้ความเป็นแบบมีอะไรก็คุยกัน
อืม
ให้มากอะค่ะ ก็ตลอดเวลามันก็ต้องยอมรับว่ามันก็ไม่ได้มีเรื่องที่แบบ happy ในทุกวัน แต่ว่า ถ้าทะเลาะกันเบื่อขี้หน้ากันก็หันหลังกันใส่กันแป๊บนึง
อ้าวจริงเหรอ
<laughs> แล้วค่อยแบบค่อยอารมณ์ดีๆทั้งคู่เนาะแล้วค่อยมาคุยกันใหม่
ช่วงเวลาที่หันหลังให้กันเนี้ยเรากังวลบ้างไหมว่าเอ๊ะหรือมัน
ส่วนใหญ่
หรือจะไม่หันกลับมาเลย
จะกลับมาเออ
จริงๆอะปล่อยให้เป็นเรื่องของธรรมชาติ
อืม
อารมณ์ความรู้สึกใน
เออ
moment นั้นนะมันตอบไม่ได้อะว่าแบบ
เออ
แต่ละคนมันไม่เหมือนกัน แต่ละคู่ก็ไม่เหมือนกัน แต่อย่างสำหรับคู่มิ้นท์อะมิ้นเป็นคนที่ชอบเคลียร์ให้ได้จบไวที่สุด
อา
เออ
แต่อย่างพี่ผาเนี่ยเขาก็จะ
ผู้ชาย
นิ่งๆนิ่งนิ่งทุกอย่าง
อา เออ
จนบางทีเราก็ไม่รู้ว่าคิดอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่เป็นเรื่องอะไรที่แบบเราเฮ้ยต้องหยุดก่อนหันหลังให้กันก่อน
โอ้โหจิปาถะเลยค่ะ มิ้นออกกำลังกายไปเล่น activity กับเขาไปตีกอล์ฟไปเล่นสเก็ตบอร์ดอย่างเงี้ยคือที่มีปัญหากันบ่อยๆก็คือ เรารู้สึกว่าเราสู้แล้วอะเราเป็นชะนีเล่นได้ขนาดนี้เราก็
เออ
โอ้ย
นึกออกปะ
ไม่เคยได้ยินคำนี้จากเธอเลยอ่ะ
คือหนูรู้สึกว่าหนูอะถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบคือหนูโตในบ้านผู้ชาย
เออ
แล้วให้หนูไปเล่นอย่างนั้นหนูก็คิดว่าเรา joy สุดแล้ว แต่กลับในทางกลับกันเขาก็จะแบบสู้อีก
เออ
เธอต้องทำอีก
มันยังไงมันดูว่าเราไม่เต็มที
ดูเราไม่เต็มที่เราดูไม่เป็นแบบชายชาติ
่ เออ
ดูแบบไม่สมเกียรติบ้านลูกผู้ชายอะไร
เออ
จริงๆเขาไม่
อย่างเงี้ย
เราเคยถามเออ
ชอบผู้หญิงหวานๆเหรอ
แปลกมาก
เออ
มินก็แบบในใจมินก็คิดว่าสู้แล้วนะแล้วหันไปบางทีแบบอย่างไปพายเรือกับดาวีกับพี่เต๋อเนี่ย
เออ อา
อืม
พี่เต๋อดูแบบพ่ายแพ้กว่าเราอีก แต่เราเป็นชะนีเราก็แบบ
เออ
เราจ้วงอยู่
ซ้ายขวา
เออ
คือพี่ผาเขาจะเป็นคนลุยมากๆ
เออแล้วเราเคยได้พูดมุมนี้กับเขาบ้างไหมคะ
เออ เรา
พูดไปหลายรอบ
ว่าสู้แล้วนะจะสู้เพื่อเธอแล้วนะ
เพื่อนก็พูดว่าแบบเฮ้ยมินสู้แล้วนะ
เออ
แล้วด้วยความที่เราก็ต้องกลัวหนึ่งแสงแดด
ค่ะ
ให้เราไปตากแดดดำน้ำทั้งวันเราก็ไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นปัญหาพวกเนี้ยที่แบบถกเถียงกันแล้วก็แบบในใจฉันก็สู้แล้วเขาก็มองว่าเรายังไม่สู้
เออ
เออ
แล้วแบบถ้าทะเลาะกันใน moment แบบไปเที่ยวเนี่ย
อาแบบ
ก็เบรกหันหลังแป๊บนึง
เอออา
แวะกินอาหารทะเลอะไรให้ชื่นใจแล้วค่อยกลับมาคุยกันใหม่
อย่างทุกครั้งเวลาหันหลังให้กันอย่างเงี้ยค่ะมิ้นส่วนใหญ่ใครจะแบบว่าเป็นคนเข้าหาก่อนเพื่อให้ปัญหามันจบ
มันแล้วแต่ครั้งมันแล้วแต่ครั้งถ้าอย่างสมมุติว่าความผิดมันไปอยู่ที่เขาอย่างเงี้ยเขาก็ต้องเป็นคนเข้ามาแต่ถ้าบางทีเรารู้สึกว่าเราก็งี่เง่าแล้วก็เข้าไปมันว่าชีวิตคู่มันอยู่ที่แบบ ความ balance อะ